สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ พบกับผมต้น Perfect Score หยุดสถิติเป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากสดชื่นกันมาค่อนข้างจะหลายวันเนาะ เมื่อคืนนี้ติดดาวอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าเสียดายนะครับ จบได้แค่ลูกเดียวนะครับ อีกลูกก็น่าจะมีซะหน่อยแต่ก็ไม่มีนะครับ ส่วนอีกคู่อย่างแอสตันวิลล่าที่เลือกให้ไว้คู่นี้ไม่ผิดหวังนะครับ กินเต็มๆ เพราะยันเสมอลิเวอร์พูลไปได้1-1 แต่ก็นับแตกไม่ได้ครับ ตัวติดดาวไม่มา วันนี้ก็ลุยกันต่อครับ หยิบมาเหมือนเดิม 2 คู่ที่น่าสนใจชอบใส่กันมานะครับ ไม่ชอบก็ผ่านกันได้ แต่ใครคนไหนครับอยากเข้าไปร่วมสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน 911 Sport Club add มาได้เลยทีเวน911 มีแอดนำหน้า หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ใต้คอมเมนต์กันได้เลยสำหรับวันนี้ครับเราไปกันที่ลาลิก้าสเปนก่อนนะครับเวลา 3 ทุ่ม 15 นาทีแอตมาดริดครับพบเจอกับทางด้านของโอซาซูน่าเจ้าบ้านแอตมาดริดครับเพิ่งแพ้เอลเช่มานัดที่แล้ว1-0นะครับแต่ผลงานในภาพรวมเนี่ยถือว่าเล่นกันดี 10 นัดนะครับรวมทุกรายการแพ้แค่ 3 เกมเท่านั้นชนะไปถึง 7 เกมเลย ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าเล่นได้ดีมีมาตรฐานนะครับส่วนมากก็จะเก็บชัยอย่างเดียว ผู้เล่นพร้อมลงสนามนะครับมีทางด้านของโกเก้และคู่หน้าอย่างทางด้านโมราต้าและกิสมันนะครับส่วนทีมเยือนอย่างโอซาซูน่าครับชนะอัลเมเรียมานัดที่แล้ว3-1 แต่ผลงานในภาพรวมเนี่ยถือว่ายังดูไม่ค่อยดีเท่าที่ควรสักเท่าไหร่นะครับ5นัดหลังนี้นะครับแพ้ไป 3 ชนะ 2 เกมเท่านั้น ส่วนผลงานนะครับการเล่นเกมเยือนเนี่ยบุกไปก็มักจะแพ้แต่การแพ้ของพวกเขามักแพ้ไม่ค่อยขาดทีมอันดับ9นะครับมีอยู่ 47 แต้มผู้เล่นพร้อมลงสนามครับมีทางด้านของอันเตบูดิมีโอรอสอาบิลานะครับสำหรับคู่นี้นะครับการเจอกันมาเนี่ยเป็นแอตมาดริดที่ทำได้ดีกว่าในทุกๆนัดถ้าเทียบฟอร์มกันในตอนนี้ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างแอตมาดริดที่ดีกว่า และแรงจูงใจค่อนข้างสูงด้วยไม่ต้องคิดเยอะครับมองไปได้เลยที่แอตมาดริดนะครับและไปลุ้นให้มันอิ่มในเม็ด2รอเยี่ยมโป้กันได้เลยสำหรับคู่ที่2นะครับเราไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างไบรตันครับพบเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้ก็จะเตะเวลา2ทุ่มนะครับเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยเพิ่งบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมานัดที่แล้วนะครับ4-1 ผลงานในภาพรวมถือว่าดูดีอยู่นะครับ10 นัดที่ผ่านมาชนะไป 5 เกมเสมอไป 1 นัดแพ้ไป 4 เกม ส่วนผลงานการเล่นเกมในบ้านถ้าไม่นับแพ้เอเวอร์ตันไป5-1ครับมองผลงานในภาพรวมถือว่าเล่นกันดีอยู่นะดูไม่ขี้เหร่เหมือนกันทีมอันดับ 6 ครับมีอยู่ 58 แต้มผู้เล่นพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับมีทางด้านของเอสปิโนล่าอีวานเฟอร์กูสันเดนิสอุนดาฟสำหรับทีมเยือนครับอย่างเซาท์แฮมป์ตันเองตกชั้นเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับผลงานก็ดูย่ำแย่แหละนะครับไม่งั้นไม่ตกชั้นแน่นอน ก็ผู้เล่นพร้อมลงสนามในวันนี้นะครับเป็นทางด้านของเจมส์วอตเพานะครับวัตคอร์ดแล้วก็สจวตอาร์มสตองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าการเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีเหมือนกันนะครับเทียบฟอร์มกันในตอนนี้เนี่ยผมมองว่าไบรตันนะครับดูดีกว่า แต่ถ้าเราดูจาก head to head นะครับไม่ว่าจะปีไหนๆเลยไบรตันเองเล่นในบ้านก็ไม่เคยเอาชนะทางด้านของเซาได้เหมือนกันนะครับเพราะเจอกันมาสูสีกันมาก เพราะฉะนั้นครับสำหรับวันนี้ผมมองว่าทางด้านของไบรตันมาค่อนข้างแรงจนเกินไป ถึงแม้ว่าเซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นไปแล้วครับแต่ผมว่าวันนี้ไว้ลายแน่นอน ยืนที่เซาท์แฮมป์ตันถึงแพ้แพ้ไม่ขาดรอเยี่ยมโป้กันได้เลย ต้น Perfect Score ครับติดดาวไปที่ทางด้านของแอต มาดริด2คู่ที่จัดให้นะครับมีแอต มาดริดและเซาแธมป์ตันสำหรับใครคนไหนครับอยากเข้าไปร่วมสนุกด้วยกันในกลุ่มใหญ่รวมเซียน 911 สปอร์ตครับก็แอดไปได้เลย TN911 มีแอดนำหน้า หรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลย อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว จัดหนักจัดเต็มให้กันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้น ขอให้คืนนี้นะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกรับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคนฝากกดติดตามช่องกันไปด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ